เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปปรึกษาประชุมอาจจะมีการเปลี่ยนวงเปลี่ยนแผนกันก่อน
มีโชว์
ว่าจะยังไงมีโชว์มีโชว์
มีโชว์ มีโชว์ Super Bowl ไหมคะ
ใช่ใช่
ใครโชว์
นี่ไงนี่ไง
เธอไง
แม็กเก้เลยแม็กเก้ต้าห์อู๋เลย
ไม่มีอะไรเรามีแค่โชว์ปลายหีกันตอนนี้คุยไปเรื่อย
เอาจริงต้าห์อู๋จังหวะที่พี่ถือป้ายเข้าสนามอ่ะพี่เหนื่อยมากเมื่อกี้
นะครับ
ใช่ค่ะแค่เดินยังเหนื่อยแล้ว
เอาจริงๆเมื่อกี้แค่เราพากกันเหนื่อยแล้ว
อะไรครับ
ใช่ครับ แต่วันนี้
เอาอย่างนี้ต้าห์อู๋ครับแม็กเก้ครับเดี๋ยวระหว่างพักครึ่ง
ค่ะพี่อาร์ตครับ ครับ
เรามีหนึ่งกิจกรรม
ค่ะ
อ่าระหว่างรอนักกีฬาได้พักหรือจะกลับมาลงสนามในครึ่งหลังนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ทุกคนมาถึงงานนี้ ลงทะเบียนเนี่ยตามธีมเลยคือ Funny Freshy Land
อ่า
แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มมากแม็กเก้
ถูกต้องค่ะ
เรามีรางวัลขวัญใจรุ่นพี่ครับอ่า
โอ้โห
เรามีรางวัลขวัญใจรุ่นพี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีใครบ้างที่เข้ามาประกวดกับเราในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมาตัดสินว่า
อุ้ย
ห้าคนที่โดนใจ
อุ้ย ผมมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ
เออ เออ
ผมมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิขวัญใจรุ่นพี่โตเราก็ต้องมีสิทธิ์นะเนี่ย
จะโดนใจพี่โตมากหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสำหรับผู้เข้าประกวดของเรามีใครบ้างพร้อมแล้วเชิญชมได้เลย
อ่าโอ้โห
เนี่ย โอ้โห โอ้โห
โอ้โหไวเหลือเกินนะฮะ
เยอะมากเพราะว่าผู้ที่ส่งภาพเข้าประกวดอ่ะ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย คนค่ะต้าห์อู๋
นะแสนไปเลยก็ได้นะในขณะนี้
เดี๋ยวนะออฟรถมึงเลือกลิเวอร์พูลด้วยเหรอ ออฟรถ ออฟรถ
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
ออฟรถ
มีลิเวอร์พูลมาด้วย
ออฟรถดูดีๆดูดีๆ
มีมีลิเวอร์พูลมาด้วยนะต้องรู้จริง
เย็บดีเหรออุ้ย
อ่า
อุ้ยผ่านมาได้ยังไง
อ่านี่อันนี้คือผู้เข้าประกวด
ใช่ค่ะพี่อาร์ต
เรียกได้ว่าเข้าตาเข้าตาส่วนหนึ่งแล้ว
ซึ่งอันนี้คือเรียกว่าเราคัดเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้ว
นะครับ คัดแล้ว ถูกต้องถูกต้องเลยอันนี้คือเรียกว่ารอบสุดท้ายแล้ว
อย่าบอกนะว่านี่คือกรรมการ
ใช่ครับก็นี่ขวัญใจรุ่นพี่โต้ไงเขาเป็นคนเลือกเขาเป็นคนเลือก
เป็นพี่โตเออ อ่ะ
นะครับ
ต้องแต่ว่าเดี๋ยวว่าครึ่งหลังขอปรับแท็กติกนิดนึง
อ๋อ
ใช้ใช้การ์ดเจ้าของวันเกิด
อ๋อใช่อืม
คุณคุณใช้การ์ดบ่อยมาก
อันนี้ก็ใช้การ์ดอยู่ครับ
ครับแม่เออ
อันนี้เป็นการ์ดอะไรอะคะ
เออนี่การอะไรครับอันนี้ใช้การอะไรครับหรือมีแบบมาซับสปอนเซอร์เผื่อ
ไอ้นี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้การ์ดก็มี
อ๋อ ครับ
ไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องแค่วันเกิดก็ได้
อ่าฮะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวขอใช้การ์ดนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังจะเปลี่ยนแท็กติกนิดนึงก็คือเล่นครึ่งเล่นทีมละห้าคน
เขาเหลือทีมละห้าคนเนาะ
ใช่ทีมละห้าคนครับ
ครับแล้วอีกคนนึงก็ไว้เป็นสำรองเพื่อสลับเปลี่ยนตัวได้
ใช่ ถูกต้องเฮ้ยดูดูจากสภาพแต่ละคนนะครับ
โอเคโอเค
น่าจะวิ่งกันไม่รอด
น่าจะได้เปลี่ยนตัวกันทุกหนึ่งนาที
ถูกต้องนะอ่าโอ
เออ
โอเค
คือ
เค
น้องเซลน้องมีภูบอกว่านี่เต้นนะเต้นทั้งวันยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
อ่าได้เลย เอาจริง
นะคะ
นี่ลงไปห้านาทีก็หอบแล้วนะฮะ
ใช่
ออฟรถไม่เคยเหงื่อแตกเลยนะฮะ
หอบนี่คือยังไง
อุ้ยตอนนี้ข้างในเหงื่อโซกเลยฮะ
โอ้โห
พี่อาร์ตช่วยหนูด้วย
เออจริง
ไม่น่าเชื่อนี่พี่บอกแล้วกันพี่เลยไม่เล่น
เนาะ
ไม่งั้นพี่ไม่เหลือนะฮะเสื้อสีนี้
โอ้โห ไอ้เมื่อกี้อะผมอ่อนให้
อ่
ค่ะ
เพราะว่า
า
มันมีจังหวะที่โดนยิงหลายรอบแล้วแต่ผมเกรงใจแฟนคลับข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยแบบแบบยั้งเอาไว้ยั้งเอาไว้ไม่ใส่เต็มแรง
ยังเอาไว้ ผมไม่เอาดีกว่าส่งดีกว่า
เออ
โดยเฉพาะตอนที่อ่าเอารถเตะมุม
นี่
ครับ
พี่เห็นแล้วจริงๆอะเตะได้ไกลกว่านี้แต่จังหวะที่ง้างขาปุ๊บอ่ะมีพี่ตรงนี้
ฮะ เออ
ถูกต้องเดี๋ยวพี่ที่นั่งนั่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
ก็อาจจะไกล เออ
ใช่แล้วซึ่ง
เกรงใจแฟนคลับเกรงใจเดอะเวย์
ไม่เป็นไรครับรถเพราะว่าเดี๋ยวเราสลับฝั่งกันแล้วเอารถเล็งได้เลยฮะ
อ่า
อันนี้เป็นจออันนี้เป็นจอเต็มที่เลย
ไอ้นี่แฟนคลับไอ้นี่จอล้านกว่าบาท นะครับ
อุ้ยตรงนี้พี่เรื่องนะเนี่ย
เออ
อ๋อ
แต่พี่ไม่ยิงที่ประตู
อ่า
แต่เมื่อกี้ผมเห็นฝั่งนู้นไอ้หมียิงจังเลยโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นยิงจังเลย
โอ้โห
แล้วมันยิงตรงไหนไม่ยิงยิงโดนกรอบรูปผม
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่กลัวแล้วเพราะเดี๋ยวหมีจะยิงไปฝั่งนู้นแทน
อ๋อ
ตอนเนี้ยคนที่ต้องกลัวคือฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวผมจัดเต็มแน่นอน
ค่ะ
นี่
อ่า
โอเคแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนะสีเขียวโดนนำนะ
ครับ ใช่
สีแดงนำอยู่สองต่อหนึ่งนะ
พี่เห็นพี่เห็นประตูผมยังให้เด็กจริงอ่ะคือปล่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อตั้งใจปล่อยให้เข้า
คือรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว
ไม่น้องก็ทำเต็มที่แล้วมัน
เอาจริงไง
อ่า
เป็นจุดพลาดของโก
อืม
เดี๋ยวรอดูเหมือนกันพี่เชื่อว่าเอตาทำได้แน่นอนรอบนี้
อ่า เออ
อ่า
อ่ะ
อ่ะโอเคเอาล่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาประกาศผลกันเลยเนาะว่าสำหรับขวัญใจ
อ๋อ
รุ่นพี่โต้เนี่ยจะมีใครกันบ้าง
ใช่ค่ะพี่อาร์ค่ะ
นี่โอเค
ไม่ได้ใส่ครับจะได้เห็นรอยสัก น่ารักน่ารัก
อันนี้เป็นนกนางแอ่นค่ะ
อุ้ย ไม่แต่
อ๋อต้องการแอน
ใช่
แต่ชุดเขาก็น่ารักนะวันนี้สังเกตไหมนี่เห็นไหมอ่ะจิปปี้นี่คือแมวนะฮะแต่คิดถึงแล้วคือต้าอูนะฮะ
เออ เออ
อุ้ยเห็นไหมพูดปุ๊บมาเลยเดี๋ยวนะคิดถึงจริงพูดปุ๊บมาเลยตกใจเลย
ของเขาแรงจริงๆค่ะพี่อาร์
เออของก็แรงจริงของก็แรงจริง
โอ้โห
พี่แต่งตัวตรงธีมสุดแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้รางวัลเลย
เออ
อุ้ยแต่ว่านี่คือธีมเด็กสัตว์จริงๆนะ
เฟชชี่เฟชชี่
อ่า
เออพี่ไม่เห็นได้รางวัลเลยเลยอ่ะ
เอออ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมีรางวัลพิเศษนะ โอ้ย โอ้ย
โอเคแค่นี้ผมดีใจครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเราประกาศเอ้ยเราแจกของรางวัลก่อนใช่ไหมครับ
เออ ได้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 เนาะสำหรับห้า
ค่ะ
ห้าเมื่อสักครู่นี้
ครับก็
เชิญเลยนะฮะเอา
ก็เก็บเงินเลยนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาเขาใส่
โอ้โห ทุกคนครับก่อนกลับช่วยแจกหน่อยได้ไหมเงินนะ
นะ
แล้วก็รีดด้วย
ครับ เอามาแล้วฮะนี่
โอ้
โอ้
ว้าว
อุ๊ยไม่วันนี้ไม่ใช่แค่พี่โต้นะพี่เซนมาด้วย
อ่าฮะ
อ่างงงงเซนมา
เลิศมาก
มาเลยครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างระหว่างเราคนอื่นผมอยากรู้คุณใส่เป็นชุดอะไรมาแล้วมี
เยอะ
inspiration คืออะไรเออสัมภาษณ์กันเล็กน้อย
ครับ
ระหว่างรอท่านอื่นอยู่
อีฉันว่ากุ้งเผาแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นงานกีฬาใช่ไหมคะ
ค่ะ
งานกีฬาจะเริ่มเล่นกีฬากันได้ก็ต้องมีคบเพลิง
เออ
เออก็จริง
แต่ว่าก่อนที่เราจะเป็นแฟนกันได้เราก็ต้องคบกันก่อนนะ ถูกไหมครับ
อ่ะ โอเคดีถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีเอาไปคบเพลิงไปคบเพลิง
ก็ถือว่าดี ค่ะ
อันนี้คบเพลิงอันนั้นคบคบกันโอเคได้ ได้ อันนู้นอันนู้น
อ่ะ เออแล้วคุณคุณยุนคนเดียวแล้วมันจะได้คบกันได้ยังไงคะ
เออ ยังไงฮะ
เอา ที่อย่างนี้ไม่มา
เออ อ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับได้เลยครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมอบให้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
นี่มีถ้วยรางวัลด้วยมีถ้วยรางวัลมอบให้นะฮะ
ปะโถ
วางไว้วางตรงไหนฮะ วางบนจากไหนฉากนี่นะโอเคขออนุญาตนะฮะคุณแล้วมีสายสะพายด้วยโอ้โหตายแล้ว
มันต้องมีนะคะ
เราจะคุณคุณคุณแม็กเก้ช่วยผมนิดนึงเราจะสะพายไว้ยังไงฮะเนี่ย
ได้ค่ะ
สามารถไหมคุณต้องคุณน่าจะเคยชินกับการสวมสายสะพายขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ
อ๋องั้นต้องลองขอขอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่งในร้อ
โอ้
ย
ย
อ่ะค่ะโอเคค่ะ
คุณยังกับพันผ้าสามสี
ขออนุญาตด้วยค่ะ
อ๋อน่ารักน่ารักนี่
ไม่ได้แกล้งนะคะแต่
ให้เห็นภาพมานิดนึงนะ
ไม่ได้
อ่ะ
โอเค
นี่โอเคอัพตัวไปกับท่านแรกด้วยขอบคุณนะครับอันนี้ช่วยช่วย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก้ถือให้ค่ะ
ไหนฮะเดี๋ยวให้ให้คุณแม็กเก้ถือให้เนาะ
เดี๋ยวเก้ช่วยถือโอเคค่ะเชิญค่ะ
อ่ะต่อมาต่อมาต่อมา
อ่าคุณพี่ยืนตรงนี้นะแล้ว save save
ฮะมีโชว์เหรอ ทีมไหน คนนี้เหรอ เอาจริงป่ะ
อ่าอุ้ย
มีโชว์ไหมถ้ามีเอาเลยเอาไม่มีแล้วตกใจ
เขา
เอามาคนที่สองคนที่สอง
เอา
จริงๆออกมาด้วยกันอะไรก็ได้นะ
บอกไม่ไม่มีพี่ไม่มีพี่แล้วมองมาหาพี่เก้แล้วบอกว่าพี่มาเก้เต้นเป็นเพื่อนหนูไหมล่ะเอา
แล้วสรุปมีแหละโอเค
เออมีแน่นอน
อ่า
เออมีแน่นอน
อันนี้คุณอันนี้ คุณอะไรครับคุณอะไร
เออเมเดย์ค่ะ
อ๋อวันนี้แต่งไปอะไรมาแต่งไปอะไรมา
เมเด
เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
เอาไปชีลีดเดอร์ฮะก็ต้องมีท่าสิ
เออ สามสี่
นี่ หนึ่งสองหนึ่งยังไงฮะ อ่าลีดพร้อม
อ่าได้ พร้อม
ลีดพร้อม
พร้อม
สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอ่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เอารวมตบมือ
เออ
โอเค นี่ไม่ธรรมดานะครับมา
แต่ว่าอันเนี้ย
ยังไง
เอาโรค่ะ
ครับ
ยังไง
คุณจะให้รางวัลเขาเหรอคะเขาเป็นคณะสีแดงนะคะ
อ่าอ่า
เขาเป็นคณะสีแดงนะคะ
ยังไง ไหนฮะ
โอ้โหจริง
อ๋อวิศวกรรมของติ่งไม่เป็นไร
อ่
ๆไม่เป็นไร
อันนี้ก็ถือว่าถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
า
ตอนนี้ผมเก็บคะแนนทุกคนอยู่
โอเค ใช่
ดี
อ่านี่ขออนุญาตมอบให้ครับแล้วเดี๋ยวให้คุณแม็กเก้นี่เป็นคนมอบสายสบายให้
ขออนุญาตได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้
สวยงามอันนี้ก็ถือเป็นขวัญใจรุ่นพี่โต้ เนาะ
ตาเด่น
อ่าฮะ
ค่ะ อ่ะขยับขยับตรงกลางนะคะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้แค่ตรงกลางนะฮะ
จะได้มีภาพสวยๆเอากลางมาเลย
อ๋อเรามอบไปตรงกลางเนาะโอเค
center center
ได้ ได้เลยนะ center center
อย่าบอกนะคะว่าเมื่อกี้คือคือโชว์แล้ว
โชว์ยัง
เอาเหรอ
เตรียมมาแค่นี้เหรอชุดขนาดนี้นะคุณ ชุดขนาดนี้เลยนะ เอาไหมฮะ
เอาอีกก็ได้แล้วแล้วมันจะต้องมีเพลงหรือว่า
เอามีเพลงไหมเหรอฮะ
ห้ามทะเลาะกันนะคะ ห้ามทะเลาะกันนะคะ
อ้าว เจ็บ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 
มันเดินอุ้ยอายตาละลาตาละลาตาละลาลาละลา
โอเคปรบมือ อ่ะขอที่โชว์ที่เตรียมมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์นี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์
โชว์
แล้วทำไมออฟรถร้องได้อ่ะ
อ่ามันเป็นมันเป็นเพลงเชียร์
เอา
เอาไปเป็นเชียร์
เพลงเชียร์ฮิปโป
ผมเคยผ่านเฟชชี่มาก่อนครับ
อ่า
อ๋อโอเ
ผมเคยผ่าน
อ่ะมา
ค
การเรียนร้องมา
เลยฮะ มาเดี๋ยวขออนุญาตมอบให้นะครับ
โอเคครับ
อ๋อมีคอนเซปต์อ่ะโอเคอ่ะอยากพูดอยากพูดนะครับที่หนึ่งไม่แต่เราอยากฟังอยากฟัง
คือมันเป็นธีมเฟชชี่เราก็มีรุ่นพี่สุดหล่อคือพี่โต้ เราก็เลยอยากมาแบบเชียร์พี่โต้แบบสุดกำลังใจถึงแม้ว่าพี่โต้เขาจะมีหนุ่มมาคอยเฝ้า
แต่ตอนนี้หนุ่มหนุ่มที่มาเฝ้าพี่โต้บ่อยๆค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้
อย่างนี้ถือว่าพี่ต้องมีสิทธิ์จีบพี่โต้ไหมคะ
พี่โต้ว่าไงคะ
ครับต้องถามพี่โต้เลยครับไอเดียออฟโรดเองตอบไม่ได้
อ่า อ่า
ใช่ ถูกไหมผมพูดผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ
แล้วถ้างั้นจีบออฟโรดได้ไหม
พี่โอ
เข้ามาค่ะลูกสาวแม่
เขาจีบผมอยู่ทำไงดี
ลูกสาวแม่ ตายแล้ว
คือได้ไม่ได้รู้คุณมาทีหลังอยู่แล้วครับ ขอโทษนะฮะก็
ไม่เป็นไรนะลูก
ผมน่าจะมาก่อนใครหลายๆที่หลายคน
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะปลอบอารมณ์ลูกด้วยสายสะพายนี้เอง
เก่งมากเก่งมากวันนี้เก่งมาก
โอเค อ่าบอกไปกับทีมที่สามของเราด้วยเดี๋ยวรับถ้วยด้วยนะครับผม
น้อง
นี่
น้องสนใจคบกับพี่ไหมครับ
เดี๋ยวโอเค
ไม่ได้คุณแม่เองนะคะยินดีด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากคอนเซ็ปต์ดีด้วย
น่ารักมาก
โอเค
พี่
อ่ะ
ค่ะ
แล้วมาถึงทีมต่อไปเชิญเลยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เชิญค่ะคุณแม่
คืออะไรอ่ะผมสงสัยมากเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโอ้ยตรงกลางตรงกลางนิดนึงคุณขยับข้างหน้านะอุ้ยอยากรู้อยากรู้วันนี้แต่งขยับอีกขยับอีกขยับอีก
แม่คุณแม่
เอาตรงกลางกันนะตรงกลางกันนะแต่งเป็นอะไรยังไงฮะ
เป็นอธิการบดีค่ะ
ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเมียผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าคุณแม่แบบมารับลูกมาดูลูก
มาด้วยกัน พี่อ่ะเดี๋ยวใช้ไมค์พี่เต้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะมาเป็นอธิการ
ครับ
เป็นเมียอธิการ
เอาไปเป็นอธิการ
จ้างมาเปิดงานผัวไม่ว่าง
อ๋อนี่จ้างมาเปิดงานแล้วเปิดแบบการแข่งขันกีฬา อะไรแบบนี้
อันนี้คือยังไม่เปิดนะเดี๋ยวรันไมค์หมดเลย
อ๋อ
อ๋อซึ่งยังไม่ได้ทำพิธีด้วยแต่ว่ามันรันไปแล้วก็คือต้องกลับมาทำใหม่หมดเลย โอ้ตายแล้วตะกี้ถือว่าซ้อมใหญ่ฮะ
ซ้อมใหญ่
นะครับดูหน้านักกีฬาด้วยหอบขนาดนี้แล้วนะฮะแหม่จะให้เริ่มใหม่โอเคแต่เดี๋ยววันนี้ น่ารักมากเรียนจะบอกพี่รุ่นพี่โต้ไหมพี่โต้อยากจะบอกพี่โต้ไหม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาตัดริบบิ้นเองครับ
อ่าอ๋อนี่ไงเขาจะมาทำทำพิธีเปิดงาน ทำพิธีเปิดงาน ทำพิธีเปิดงานนี่อ๋อผู้ใหญ่ นี่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ โอเค อ่าได้เอ็ผู้ใหญ่
โอ้โหอะไรอ๋อเป็นผ้าขาวม้า
เชิญนะเชิญผู้ใหญ่ต้องอยู่ฝั่งนี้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 อ่า
เชิญคุณพ่อผู้ใหญ่
อ๋อ
และขณะนี้เรียนเชิญผู้ใหญ่ นะครับออฟโรดของเราพี่โต้ของเราทำการทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะขอขอทุกคนบรรเลงดนตรีพร้อมกันค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามทำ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 
ครับ ครับครับ
ไม่ได้ตัด อ๋อรอตัดอยู่ อ๋อ
เฮ้ โอเค เรียบร้อยท่านประธานทำพิธีเปิดงานเสร็จเรียบร้อยเด้ โอเคอ่ะขอบคุณนะครับมาเดี๋ยวมอบรางวัล
เอาไหมผู้ใหญ่
รับสายสะพายนะจ๊ะ
ได้นะคะ
แล้วก็โล่รางวัลด้วยนะครับ โอเคเปิดงานเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะครับผม
เราได้เปิดงานแล้วนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
เปิดงานแล้วนะ สมใจแล้วนะอ่าโอเคถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาจ้า ท่าน อธิบดี นะฮะ
ภรรยาอธิบดี
ภรรยาอธิบดี นะฮะ
อาใครอยากเตะเชิญได้เลยค่ะ
อันนี้เริ่มครึ่งหลังแล้วใช่ไหมเริ่มครึ่งหลังแล้วใช่ไหมเรามีลูกบอลแล้วนะฮะมา
เอออาเชิญค่ะเชิญตรงกลางตรงนี้ได้เลย
เชิญเลยฮะตรงกลางตรงกลางฮะตรงกลางครับ
อ๋อ นี่ลูกบอลไว้เตะครึ่งหลังใช่ไหมครับ
ใช่นี่แหละครึ่งหลังแล้ว
อ๋อ โอเค
มาเชิญจ้า แนะนำตัวหน่อย
ชื่อมุก
คุณมุกวันนี้แต่งเป็นอะไรยังไงฮะ
แต่งเป็นลูกฟุตบอลค่ะเพราะจะได้คู่กับนักบอล
แต่งเป็นลูกฟุตบอลจะได้คู่กับนักบอลคนนี้นะครับนี้
คุณขาเขาเขาเขาหยอกเอินกันค่ะ
แม้แต่เขาไม่สนใจลูกบอลเลยนะเขาสนใจคนนู้นมากกว่านะฮะ
เออ โอ้โห
เออ
อ่ะ
โอเคลูกบอลอยากจะบอกอะไรกับนักกีฬาท่านนี้ไหมฮะ อะไรพี่โตนะจ๊ะ โอเค ลูกบอลเหี่ยวมากเลยนะ ลมจะหมดแล้วเนี่ยโอเค
ฟังฟังจากเสียงแล้วก็เข้ากันดีเออลาพี่เตอร์นะคะ
เออ เนาะ อ่านะพี่โต
โอเคขออนุญาตส่งสายสะพายให้นะคะ
เสียงหวานเสียงหวาน ได้เลยครับแล้วก็มอบถ้วยรางวัลนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคครับปรบมือกับลูกฟุตบอลของเราหน่อย น่ารักมาก
โอเค
อ่ะขอบคุณนะครับเอาล่ะครบเรียบร้อยยังไงครับคุณถ่ายภาพรวมเหรอ อ่ะถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวมหน่อย
เชิญถ่ายภาพรวมค่ะตรงกลางได้เลย
นี่ ขวัญใจรุ่นพี่โต อ่ะเขาก็ต้อง create นะ น้องเขา create เขาสร้างสรรค์นะทุกคนก็น่ารักมากจัดเต็มสุดๆนี่
ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วชุดใช่ว่าจะเดินง่ายนะคะ
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
โอเค
เอออ่ะเชิญนะเชิญนะ
อ่ะ น้องลูกบอลอยู่ตรงนี้แกงฮิปโปอยู่ตรงนี้
ครับ อ่าโอเค
นะคะเมียผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนี้
จ้า
นะคะ
เดี๋ยวไม่ใหญ่บ้านเมียที่การเมียที่การ
ขออนุญาตเชิญน้องเชียร์ลีดเดอร์นะคะอยู่ตรงนี้ได้ค่ะได้จะได้ balance กัน
เชลิเดอร์จ้า โอเค อ่า อะไรกันอ่ะ อะไรกันอ่ะ
คุณค่ะ
อะไรกันอ่ะ
อ่า
เออ
อ่าน้องน้อง
มันจีบกัน
พี่โต้ควรมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยไหมคะ เอาไม่ต้อง พี่โต้
พี่โต้
พี่โต้ มาถ่ายรูปกับผู้เข้าแข่งขัน
อาเชิญนะเชิญนี่นี่
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เออ
แล้วต้องมีแล้วต้องมีพี่โต้อ่า
เออ
โอเคอ่ะมองกล้องนะจ๊ะ
นะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผม น่ารักที่สุด
โอ้
โอเค อ่ะส่งเสียงมาหน่อยแล้ว ว้าว
ปีนี้จัดเต็มขนาดนี้รอดูปีหน้าเลย
มากมาก โอ้โหต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ถูกต้อง
อลังการกว่าเดิมนะ
ใช่ค่ะเพราะออฟโรดบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวปีหน้าครับพี่เก้ผมจะจัดที่
ยังไง
Impact Arena
โอ้โห นี่จองสถานที่แล้วนะ
ใช่
จองแล้วนะฮะจองข้ามปีเลย
โอ้
นะครับโอเคขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญกลับประจำที่ได้เลยอ่ะส่วนตอนนี้ครึ่งหลังของเราพร้อมมาได้เลย ตอนนี้ทวนอีกทีหนึ่งสีแดงนำอยู่สองต่อหนึ่งครับนะครับ
เอา ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ได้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 เดี๋ยวเชิญเชิญเดอร์นะจ๊ะอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้ นะพอดีเมื่อกี้
อ่าลืมลืมเขาไม่โชว์ไงแล้วก็มัวแต่ไปดูโชว์เขาเราก็เลยลืมไปถ่ายรูปเดี่ยวเลย
ใช่ ก็คือเมื่อครู่ได้ airtime เยอะแต่ไม่ได้ภาพ
ใช่
ก็เลยอยากจะขอนะคะ
โอเค เชิญตรงนี้จ้ะเชิญตรงนี้เลย
ใช่
เชิญนะ
อ่ะนักกีฬาเก็บแรงไว้ตอนแข่งด้วยนะคะ
ครับผม แต่ตอนซ้อมดูจริงจังนะตอนซ้อมดูแข็งแรงมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะเชิญค่ะ
อ่าเชิญจ้าเชิญจ้า โอเคเชิญเดอร์นะโอ้ยต่อตัวเหรอมีต่อตัวไหม
เออ น้อง
ต่อตัว
น้องอย่าบอกนะว่า